พระคาถาโสฬสมงคล หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง สวดแล้วดี พุทธคุณรอบด้าน ครอบจักรวาล ส่งผลดีครบรอบด้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสฬสมังคลังเจวะ นวโลกุตละธัมมตา จัตตาโลจะมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี ตรีปิตกะธัมมขันธา ชะกามาวจลาตถา ปัญจทัสสะกะเวสัจจังทะสมัง สีละเมวจะ เตลัสสะทุตัง คาจะปาติหาลัญจะ ทวาทัสสะ เอกเมลุจะ สุลาอัฏฐะทเวจันทัง สุริยังสักคา สัตตะโพชฌัง คาเจวะ จุทัสสะ จักกวัตติจะ เอกาทัสสะ วิสนุราชา สัพเพเทวาสมาคตา มังลักขันตุ ปลายังตุ เตสัพพทา เอเตนะ มังคลเตเชนะ สัพพะโสถี ภะวันตุเม ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ